คือมีความคิดจัดที่คือมีความในใจ
เออ
น้องหลอดนี่ก็เบิ่งหนัก
อยู่บ่
เนาะเว้าใจบ่จริงจังตาเลือด
แล้วน้องหลอด อืม
<laughs> ชายเดือดครัวเฮ้อ
บ่ มีนะ
บ่ได้มีความในใจบ่ลูก
มีน้องหลอดนี่ร้อยพันเปอร์เซ็นต์โลด
บ่อืม
เดี๋ยวมาพักผ่อนพอพักผ่อนแล้วเช้ายังมาให้กิน
อืม
มาพักผ่อนดิ
ไปหาหักไม้หักตอกหักผักหักหญ้าอยู่ซะแล้วมันบ่มี เขาว่าเพื่อนว่าหัวสวนก็เขาน้อยว่าว่าขอโทษนำผู้ใหญ่เนาะกูเฮ็ด
ลูกสะใภ้บ่ว่าคิดจั่งใดแล้วอยู่ๆเราก็คิดอยากมาอยู่เรือนหลังนี้อืม
พอผัว เพิ่นว่ามาอยู่สิเป็นหยังว่ามาอยู่นำลูก
โอ้
อยู่นำลูก
อืม
เพิ่นเถียงกับเจ้าบ่โอ
แม่นเที่ยงแล้วมื้อน่ะ
้
อ๋อเพิ่นเถียงกับแม่ตู้อยากมาอยู่ก็ได้สิเนาะ
แล้วขอโทษนำผู้ใหญ่เนาะนำแม่นวลคือกันแหละบัดนี้เขาขน้อยละว่าเนาะ
โดย
อืม
จักผิดจักถูกกูบ่ได้มานำลูกมึงไดลูกมึงมานำกูได
อืม
ขน้อยละว่าจังซี่
อืม
เรามาอยู่ชั่วคราวซื่อๆก็เจ้าก็บ่ให้อยู่บ่แบบว่าพักร้อนพักหยังซื่อๆแล้วก็ไป
บ่ บ่บ่ให้อยู่มันรำคาญใจ
อื ม
เนาะ
แบบบ่ถือกันเลยนะลูกไผกับแม่ย่านี่แม่นบ่
รำคาญใจใดบ่ มันมันมันเจาะข้าวกูถูกข์กูจนเด้มึงคือว่ากูขอสนนะมึงคือมึงบ่ให้กูสน
อืม
พังแล้วมันเป็นบ้าแล้วแมวนะเออ
เว้าแล้วเรายังดิ้นอันสิ่งแนวบ่ดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นแล้วก็ลิ้นแนวบ่ดีแล้วก็ลิ้นแนว มาเว้าว่า
อืม
ลูกลูกน้องสาวให้ว่าเขาโรงเรียนในน้ำผู้นั้นเขาน้ำผู้นี้
อืม เอา
มึงมาเหาะลูกมึงไปขายโตบ่
เอา
เขามึงอยากเอาไปมึงก็เอาไป
อืม
เขาว่ามึงอยากเอาไปเขาโรงเรียนอยู่หมองหันหมองนี้มึงคือว่าเอาเขาตะกี้คือให้มาอยู่นำกูก็น้อย
อืม อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อพี่พี่น้อง เอฟ ซี ป่าดง เออสุขุสุคนเนาะสบายดียามแลงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโผสมโอเฮ็ดหยังอะน่ะมะกะทินอ่าสบายดีสมโอ
สบายดี
ไปเฮ็ดหยังน่ะ
เลาะคุดจิหล่อ
ขุดจิดอ
โดย
ขุดหยังขุดกินแดงบ่หึ
พอได้กิน
เขาได้กิน ไปเฮ็ดหยังสะอาวน่ะ
เก็บไม้
เออเฮ็ดเตาบ่
มาดังไฟ
พลังไผ
โดย
บ่ได้เฮ็ดเตา
บ่ได้เฮ็ด
อืม
มาแล้วมีหยังถือเสียมไปทางไหนนี่ฮะอ๋อสบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดี
เออเอาทางนี้
สบายดี
ชึมๆแน่มื้อนี้
เออคือเหงาคือหงอยแท้คือไก่ตกน้ำนี่
จักแนวใดมื้อนี้ เออ ไก่ตกน้ำมาจักดอกนี่
เป็นอะไรนี่
ไปไปตากแดดพู้มันจังแห้ง
ฮะ
<laughs> ไป
อื
ย่าบ่อยู่บ่
มไปอันกุจิรอคือเก่าคือเดิม
อืม
อ่า
เป็นหยังกินเด้ยามแลงนี่เนาะ
น้อยไปเนาะ
วันนี้สิแวะมาค่ำแน่เนาะเพราะว่าไปดินอยู่เฮือนไอ้จิตพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม อ้าวน้องสมโอสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ เออโอ้ยเฮ็ดจั่งใดอันนี้เนาะ ล้างมือ
อืมทางอ่าวบ่
อืม
โอ้ มีย่าไปใช้น่ะ
อยู่
โอ้
ไปไส
ย่างอยู่สวน
โอ้ขุด
สวนเฮ็ดหยังอะน่ะ
หักหน่อไม้
โอ้หาหน่อไม้แกงแดงบ่ โอ้แกงแกงสิกินนี่
อืมจัดไป
นะเต้บันเพิ่นสิทันเราอะไร
ทันทันทัน
บ่ทันแล้วเนาะไข่คำลงแดงเนี่ย
ไปดี
อืม
โดย ยังแกงหน่อไม้สู่หลานกินยามมื้อแลง
โดย
พอเก่งอยู่บ่ล่ะ
อืม
จังว่าหั่นแหละ
โอ้ยหาฮักเอาติ
ต้องหาเบิ่งก่อน หาหักเอา
อืม
พอบ่พอเลยจะเอาเอาแบบเอาอ่อน
แน่น่ะแน่แน่
นี่มัน
อืมหาฮักเอาแหนงมัน
อยู่ในหญ้า
หน่อไม้หยังหน่อไม้จังจังไผบ่นี่
แล้วมาสังไพ่อย่างนี้
เออ
อืม
ฮักเนาะ
มีบ่คะแน่นอ
บ่สิหักเอา
แน่นอนตัวนะ
นอกำลังขึ้นนะซับแล้วได้นะ
อืม
แกงหน่อไม้สู่หลานกินว่าซั่น
โอ้ฮักเอาแหนงเอาหยังมัน
โดย
เปลี่ยนรสชาติเนาะ
โดย
อึ๊บ
กินแต่แนวเก่าก็คือว่าแน่
แน่ทางนี้ส้มโอมาเอาไหม
โอ้หลายได้สมโอเอ้ยนี่
น่ะแนงมันขยกขยะอยู่
อืม เก่งแรง
อืม
จะก่อเบิดทั้งมวล
อันนี้
หน่อไม้สังไพ่สอง
ยังไผซอง
หน่อไม้เลี้ยงน้องอันหนึ่ง
หลอดเอาเสียมมาหน่อย
อืม
เออใส่เสียม
แล้วหน่อไม้อันใหญ่หั่นสาม
อืม
แดงๆมัน
หน่อไม้อันอิหยังหน่อไม้บงหวานน่ะก็
อืม
สองสาม
อืม
หน่อไม้ไร่ก้อนหนึ่งหน่อไม้บงธรรมดาเนี่ยก้อนหนึ่ง
โอ้ถือว่าหลายอยู่ซะเนาะ
โดย
หลายกออยู่
อาจจะเคลียร์มันอาจจะเคลียร์
คือมาฮักเอาโลด
โอ้ บ่บ่บ่เฮ็ดสิเฮ็ดเอง
บ่เอาบ่
บ่ตำเขาบ่
บ่แกงอยู่บ่
ตำ
ด่านเฮ็ดยังบ่ชุด <laughs> ยังบ่ชุดซำยา
บ่ว่าพูดก็ได้หาแนงมาก่อน
โอ
หาแนว้มันก่อนย่าน
ยยาก็ได้
ไป
ย่านย่าน
ปล่อยให้เขาเฮ็ดเป็นบ่เป็นก็ให้เขารู้
เสียดาย
เป็นบ่สับมา
ว่าเขาซับเป็นแบบใด
สับมึงดูสับให้เป็นแม่นวลเบิ่งดู
ซับแล้วนะ เออซับแล้วอีหล่ะ
ซับตัวนี้
แต่ว่าลูกหลานเฮ็ดบ่เป็นปล่อยให้เขาเฮ็ดนำมือเขาสิใหญ่เด้
อือฮึ
ปล่อยเฮ็ดโลดมันผิดจั่งบอกเขา
ดึงลงแล้วว่า
อืม
งามหน่อไม้สังไพหน่อไม้
อืมงามว่าซั่น
คันรดน้ำขึ้นไหมล่ะ
อืม หน่อไม้จังไผหรือหน่อไม้เด็กน้อง
นี่มันจะไพ่ขึ้น
เออ
ทำไมเลี้ยงน้องฮะก็ขึ้นช่องหนอ
อืม
อันนี้รดน้ำมันจะขึ้นก็ โอเคไร
โอ้โฮ
เราก็ถือวันแล้ว
เก่งเก่งมาแบบนี้เลยอัน
ได้อยู่บ่ล่ะ พอแกงอยู่บ่
ยังบ่ได้อั่นยังบ่ได้ขุดเอาเบิดซ้ำนะหั้นน่ะสองหน่อทางนี้ก็ได้
ยังไรอยู่ช่อง
เออ
ไปก้อนได้ไปหาได้บ่ก้อนน่ะ
ไว้ยัง หาเลยหามาเลย
อืม
โดยสบายดีเด้อเบิดสุขเลย
สบายดีเด้อ
โอ้สบายดีทั้งสาวใด
เลย
โดย
อืมมานำกันมานี่
สบายดีสาวลายมากัน
ยังหาหน่อไม้แกงแลงบ่
โดย
โอ
อืม้
หาหน่อไม้แบบปลูกอันปลูกเองสิมันก็ฮักสำบายได้เนาะอยากกิน
โดย
อืม
ยามใดก็ได้กินนี่
ได้
คนนำเอาเนาะมันไกลเด้
โดยกดน้ำเอา ใครแน่บ่ได้บ่ได้ซื้อหมู่ หาสิขายก็โอ้หักไปขายมันก็เห็นได้ขาย มีแต่ขอเดียม
เพราะว่าช่วงนี้นั่นแบบไผก็หาหน่อไม้ขายได้ได้มันแบบมันแตกแหนงเนาะ
อืม
โดยพุ่นแหละยามอึดๆพุ่นแหละสิยาก
อืม
อันนี้
แกง
หน่อไม้ไร่อันนี้
อืม
อืมทำไมได้
หน่อไม้ไร่ก็มี
หน่อไม้ไร่
โอ
อืม้
<laughs> หน่อไม้บงยามทันหักหาไปซะก่อน เด้หน่อไม้ไร่
สิพอเก่งอยู่บ่นี่เนาะ
ไปชิมกันยังสองคนน่ะมาออกมาพี่บัดนี้
พอ
เบิดแล้วบ่ออกมา
สิพอ
ซิมกันน้องแอมแอมอยู่ติ
เออ
เออ พากันซิมกันยังล่ะ
ชิมยังชิมก็ได้ยินคือเก่าได้ผมมาอยู่นำอันเสือเจ้าน่ะ
ทางพี่ให้ย่าขุดทางนี้นี่น่ะ ทางนี้น่ะให้ย่าขุด
ได้ยินคือเก่าเนาะ
อืม
อู้หมกถั่วลายเด้น่ะพุ่นน่ะ
หลายหมดเลย้
โอ หมกถั่วลายเด้
เสริมได้ไง
ถั่วไห้บ่
อ
ตัวให้อะเนาะเอาไว้เฮ็ดแนว
อืม
ตัวมันใหญ่
มาทั่วให้คือปลูกอยู่ในบ้าน
ตัวมาแล้ว
เออ
<laughs>
เอาไว้หยอกไปคนเนาะ
ว่าอยู่ไร่ติ
ให้
อยู่ไร่อยู่สวนบ่
อันข้างข้างก็เสริมเสริมหมากใจนะฮะ
โอ้อันนี้ก็มักพริกเพิ่นเนาะ
อืม
ผักอีตู่อัน
ช่างงานหนึ่งเช้านี้
แล้วก็รู้อยู่ได้นะเคยเปิดฟังแล้วก็เป็นอยู่
อื ม ถั่วเหี่ยวบ่ได้อัน
ฮะ ทั่วปีบ่ โอ้ปิดจิ้มอยู่ห่ะ
กินด้วยจะเป็นนี่ยังไม่พอกินเออ
ปิดจิ้มได้บ่ อ้าวดูจิ้มได้ดูนี่แบบ
ผัก ขะแยงเนาะนี่
กินแบบให้มันแซ่บบ่ มันแก่แล้ว
อ้าวเฮ็ดหยังอ้าวนะ
อืม
หึ
ให้แม่มุกเด้อ
โดยเฮ็ดหยังเจ้าน่ะ
แล้วก็จะให้แม่มุกจิ้มจิ้มเนาะเนาะ
ฮะ ยืนอยู่ โอ้บ่ได้เฮ็ดหยังยืนอยู่เนาะโอ้ยแม่นอะดีเราตอบถูกอะดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เรายืนอยู่ก็ยังถามช้างสาวนวลก็ได้ <laughs>
ทั้งระเบ้าละ
ถามหาว่าเฮ็ดหยังอยู่เราว่ายืนอยู่เหรอ
เออก็เราตอบถึงเด้
อืม
ยืนอยู่บ่แม่นของเราเด้
เออแล้วก็ยืนอยู่เนาะจะเสียแล้วเห็นอย่างเนาะ
ข่อยนี่แหละโง่ถามเราเด้ <laughs>
เออ
เห็น
แล้วก็ตอบถึงได้สะดวกนะ
อันนั้นแหละจะว่าเห็นเรายืนอยู่ยังถามเจ้าเฮ็ดหยังวะเฮ็ดหยังยืนอยู่เหรอวะ
ยืนอยู่
มา
<laughs>
ล่ะ
ใจหัว เนาะ <laughs> หาน้องดอกก็ยังหัวว่ะนะ
อันนี้เลยค่ะที่มันทัวร์อยู่
<laughs> อย่าถามนะติ
จักเจนั่นเองเนาะ
มาอีกแล้วบ่ต้องหากันยังบ่
จักเช็ดอย่างเนาะอันน่ะ
อืม
แล้วก็ว่ายืนอยู่ก็ถึกแล้วเราก็ยืนเบิ่งว่าเนาะแม่นบ่
ดีแล้วดีได้เราประตอบมายืนให้กำลังใจชุมเจ้า
<laughs> ยังเขินกันใหญ่แล้วเนาะ
มาแต่ไซนะ มาแต่เอาฟืน เข้าเตาบ่เฮ็ดทาน
โอ้
มันดังธรรมดา
เออเว้าดังๆแหน่สมกับ
<laughs>
หุ่นห่างแหน่
โอ้
เออ
ชมกับคึกคักแน่บ่
ย
เออเบิ่งห่างคือหุ่นคือจะว่าฮึกฮักเดี๋ยวบัดเสียงมันเออ
อืม
อยู่ในหุ่นเนาะ
<laughs>
โอ้บ่แม่นเนาะอายบ่เนาะ
อายบ่อายติบ่ได้มีผู้สาวเนาะ
อืม
ชินแล้วล่ะว่าเข้ากล้องนะอ้าย
เนี่ยมึงนาลาน
โอ้ย
โอ้ยสมุกก็อย่าแซวแล้วก็เนาะเราอายสมุกได้แซวเราก็เราก็เรีย
เออ
อายข่อยยังข่อยธรรมชาติ
เออ
อืม
ธรรมชาติบ้านนา ภูผาป่าไม้ ยังสองคนเนี่ยเฮ้อยืนติ้วยืนติ้วอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ก็ กอดเอิกอยู่เป็นอะไรเดี๋ยวนี้น่ะฮึมาบัดนี้บัดแฮ่งจ่อยแฮ่งดำเข้าบ่บักหล่าผมก็ยาวบัดนี้เป็นเท้ากำตาดำได้ได้เจ้าน่ะบ่ลูก
บอกไปเลยนะหำเนาะ
เอ้าไอ้ดีได้เนาะ
แม่มุกเนาะ
จอยเหี่ยวเนาะ
สาวนวลจะบ่าบ่
จอยแล้วก็เหี่ยว
เออเอาจอ
<laughs>
จออะไรโอ้ยเจ้าอะไร
บอกไปเรื่อยติ
เออ
อ้าวมีได้ยำเห็นหัวลูกน้องหลอด หัวลูกฮะหาดเหี่ยวบ่แล้วเห็นบ่
เหีย
เก็มกล้ามฮะ
เป็นหยังลูกฮะ
บ่สำบายบ่
คิดหลายบ่ ยังคิดนำเขาอยู่บ่
คือว่าบ่คิดนำเขาคือจอยคือผอมแน่ดอก หึ บ่ คือผอมกว่าเก่ารู้สึกว่าตัวเองผอมกว่าเก่าอยู่บ่
บ่
เคยชั่งน้ำหนักอยู่บ่ว่าน้ำหนักตัวเองเท่าไรตอนนี้
บ่รู้
บ่เคย
บ่เบิ่งน้องหลอดรู้สึกว่าผอมๆลงเลยหรือว่าเป็นนำผมยาวบ่
อืม ตัดผมเด้อลูกหลาเด้อจักมื้อเด้อมีอยู่บ่บ่อนตัดผม
โดย อืม
มีอยู่เพิ่นตัดหัวหนึงเท่าใดล่ะอยู่พี่
หัวหนึ่งละซาวห้า
หัวหนึงยี่สิบห้าพัน
โดย
อืม
น้อยๆเจ้านี่ก็ยี่สิบห้าบ่
โดย
โอ้
ส่ำอาวก็น้อยสามสิบ
เขาผู้ใหญ่น่ะสามสิบบ่
อืม
โดย
โอ
อืม้
อยู่ไกลบ่ล่ะอยู่ไกลบ่
บ่ไกล
อืมอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
อ๋อ ทางระบาวตัดบ่เป็นบ่ซะ
มีแต่แม่ย่า
แล้ว มีแต่แม่ย่าตัดให้
โดย
โอ
แต่ละสิหนีบใบ้หูออกหั้นแหล้ว
อืมเพราะว่าบ่มีเงินก็พอได้
อืม
<laughs>
ให้แม่ย่าตัดให้เนาะ
อืม
ทางแม่ย่าตัดบ่งามบ่ถึงว่าบ่ได้ตัดผมตอนนี้ หึ
เจ็บ
เจ็บเอาคือว่าเจ็บ
เพิ่นหนีบหูนำบ่ ฮะ
บ่รู้ มันคัน
มีตัดบ่เข้าบ่หรือว่าจังได
มันตัดลงผม มันเฮ็ดแห้งยังหัวบาดเข้าไปคนนี้
อืม ปฏิบัติทำงานหน้าที่เฮ็ดหยังมื้อนี้ ฮะหน้าที่เจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
เซ็ตสาวนวลบาดนี้
ฮะ บ่มีหยังเกิดขึ้น
เอ้ามีหยังคือเคินเกบาดนี้
แล้วจบการ
ยังเขินนะฉันว่าไม่ว่าแล้วยังเขินเนาะ
ฮะ เอาแล้ว
จะว่าเขินข่อยจะบอกข่อยบ่ได้เข้ามาเรื่อย
จักแล้วเนาะข่อยเขินแนวใดข่อยมาอยากอยากทุกมื้อพอได้ข่อยฮะ
เออย้านแม่นอยู่เบิ่งเนาะ อืม
บ่ยันเราเขินข่อยแล้วข่อยบ่ได้มาเรื่อยได้มาอยู่แต่บ่ถ่ายคลิปว่าแม่นบ่
อืม บ่
อืม
แม่นบ่เขินข่อยบ่ เด้อ
เออนะว่ะ
เห็นบ่
ผู้สาว
บ่อย่าเราเขินข่อยบ่อย่าเราบ่ได้เห็นข่อยเรื่อย
เขินผู้สาวผัวเพ้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าว่าซั่นเว้ย
อืม อ้าวก็ถูกจะได้เพราะว่าผู้บ่าวผู้สาวผัวเพ้อ
<laughs> หัวบ่ได้เผลอได้โบกลางนี่นะบ่
<laughs> อ้าวเผลอได้มาไปสิได้เนาะ
อืม
<laughs>
<laughs>
โอ้แซ่บเนาะหมักถึงอันหมักถั่วใจนั่นน่ะคือบ่เนาะ
อืม
โดย
แยกสายไพ่มือมันขาดแล้วบ่สมบูรณ์นะ
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว
อ้าว
อืม
ได้คือใช้อยู่ซะ
เอาข่าวของน้ำข่าวจังได้สิลูก
ใช่ มันมันบ่ได้ขาด มันอันมันออก
อ๋อแบบเสียบบ่บ่
อื
มันยังบ่ทันได้ขาดมันออก
ม
อันนี้ดำๆนี่มันออก
ซื่อ
ระวังเด้อระวังมันช็อตเด้
แล้วก็ซุเจ้าคือบ่เอาถุงดอกถุงยางเคียนแน่น่ะคือเฮ็ดคือเป็นตาย้านแท้
อ อืม อันตรายเด้อันนี้นะ
มันออกเบิดแล้วได้ผู้เบิ่งนี่น่ะ
เออ
มันออกมาแล้ว
เจ้าจะไปลงจับแล้วไผช็อตได้มีบ่อันเนี้ยตัดไฟในเฮือนเจ้า
ยังไม่จะทำ
บ่มีเด้อเบิ่ง
บ่มีซ้ำบ่
อืม
โดย
เป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาเราไปซื้อมาแล้วบ่อีหล่าเอาเงินให้มื้อนั้นน่ะ
อืม
โดย
ได้จักโล
ได้เจ็ด
ไอ้เจ็ดโล
อืมแม่นสิเบิดแล้วบ่
โดย
อืม
สิเบิดแล้ว บัดนี้แม่นวลก็เอามาให้อีก ซาว
เขา
อืม
โล
มาให้มื้อนั้นเด้ซาวโล
อ
เจ็ดโลืกับสามโลก็คือ
ม
อืม
สิยังอยู่ดอกเนาะ
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
โดยบัดนี้
อืมเพิ่นก็เจ็ดโลเลยเด้
แม่หล้าเอามาให้อีกซาวห้าโล
เด
เด้ก็
้
โอ
ซ้ำกระสอบห้นึ่งได้เด้เนาะ
อืมกระสอบนึงเลยเด้
ห้าสิบโลแหละ
ก็ถือว่าสิได้หลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
อืม
พากันหาหยังซะซุมื้อนี่หึ
หาหยังสู่กันกินล่ะแต่ละมื้อ
มื้อวานซืนนี้น่ะแม่ย่าไปขายหัวสิไคกับดอกแค
อื
อืม
มก็เลยได้เงินได้ซื้อแหนมมาสู่กันกิน
โดย
ถือว่าอาหารแซ่บๆสำหรับซุเจ้าน่ะเนาะลูกเนาะ
โดย
โอ้เขาว่ามื้อใดบ่มีเงินก็อ่าลวกผักจ้ำแจ่วบ่
โดย
อืม
แม่นคือหันข้างใส่กันบัดนี้ก็หันหน้ามาพี่ตัว
จักมีแต่เศร้าแต่โศกซุมื้อนี่จักเป็นหยังเด็กน้อยสองคน
เออ
มีความคิดบ่ลูกเบิ่งหน้าตาคือแบบเศร้าหมองคือมีความคิด
ฮะ ย่าตีบ่ฮะบอกแม่นวลมึงดูย่าตีเชื่อแม่แม่ย่ามานี่
บ่
ฮะในไรซะ
คือแบบเศร้าคือมีความคิดแท้ที่คือมีความในใจ
เออ
น้องรอดนี่ก็เบิ่งหนัก
อยู่บ่
เนาะเว้าใจบ่จริงจังตาเลือด
แล้วน้องรอดนี่ อืม
<laughs> ชายเดือดครัวฮะ
บ่ มีนะ
มีความในใจบ่ลูก
มีน้องหลอดนี่ร้อยพันเปอร์เซ็นต์โลด
บ่
บ่มี
มีเป็นหยังสิบ่มีเจ้าบ่กล้าเว้าซื่อๆ
ขนาดไปเมื่อยขุดจิหล่อบ่เห็น
อืม
อืมเหมือนคนจิดอ
อืมแม่นอยู่บ่เนาะ
ยันว่าเว้ายันแม่ย่าให้บ่โอ้ยมาให้ดอกแม่ย่าเจ้าเราบ่ให้คนดอกเราบอกทางที่ดี
อืม
เจ้าเฮ็ดผิดแล้วเราบอก
อืม
เสเราใส่เออของธรรมดาตัวน่ะ
อืมคันว่าคันบ่ร้ายบ่เก่งก็
อ่า
เออ
บ่ฟังเนาะเป็น
ลูกดานก็อืม
เด็กน้อยที่แฮ่งแล้วเดะซุเจ้าก็บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่
พ่อพ่อก็ติดต่อมาอยู่บ่ล่ะซุมื้อนี้
บ่
บ่ได้ติดต่อมาเลย
โดย
เป็นจั่งใดพ่อเจ้าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
ยังบ่รู้
บ่ฮู้คือกัน
อืมบ่รู้ข่าวคราวเลยเนาะ
โดย
อ๋อ
อืม
แม่ได้ซะละ
แม่ก็ อือ วานซืนนี้เพิ่นก็มา
อืม
โอ
เพิ่นไล่หยัง้มาฝากมาต้อน
บ่ได้หยัง
อืม
บ่มีหยัง
โดย
ไผก่อนเข้ามาได้อันมีแม่อันถ่ายเห็นแม่เจ้าไผเข้ามา
บ่เท
โอ้แม่นบ่
ไผแม่นบ่คิดคักๆดู
คือได้ยินข่าวว่าแม่เจ้าสิมาอยู่นำซั่นบ่
โดย แม่ย่าน่ะบ่ให้มาอยู่
โอ
อืม
ถ้า ถ้าลูกของแม่ย่า
้
ถ้าพ่อเขาน้อยน่ะแม่ย่าให้อยู่
อืมคันลูกไผน่ะบ่ให้อยู่
อืม
โดย
แล้วมันเป็นแนวใดคือว่าอยู่ๆอันแม่เจ้าก็มาเลามาหยังน่ะ
เพิ่นได้เล่าให้ฟังอยู่บ่ติ
บ่ได้เล่า
เอา
อืม
เอาแล้วเพิ่นคืออยากมาอยู่นำเจ้าซะเพิ่นบ่มีที่ไปบ่หรือว่าจั่งใด คือบ่เล่าคือบ่ถามเบิ่ง
นั่นคือบ่เอาแม่ย่าน่ะมาทำนำผู้ละหู
อืม
โอ้บ่ฟังจำนั้นหยาอันจะบอกกับ
จัก
ใช้แม่ย่ามาพี่ดูหะเป็นได้ไดเด้อน่ะ
ผู้ถามแม่ย่าผู้จังฮู้เรื่อง ผู้ไปนั่งเตียงพี่มา
ผู้เรารู้เรื่องเนาะ ฟังละ
พี่มานั่งเตียงพี่
นี่นั่งขั้นใดถามง่าย
ก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นแหละเพิ่นเห็นในคลิปใดคลิปหนึ่งนั่นแหละเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าช่องใด
ๆมานั่งน้ำพี่ลูก
เอ่อเพิ่นว่าคือว่าเห็นได้ยินข่าวว่าแม่สิมาอยู่นำเพิ่นว่า จักแหล้วว่าอันบ่ฮู้เพิ่นก็ว่าเข้าไปเบิ่งช่องแป๊บหนึ่งบัดแหละมันหายไปคลิปตัวนั้นน่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งในคลิปเนาะ
มันผิดกฎบ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้
เลย
เราว่ามันหายไปเราว่า ก็เลยว่าแชร์มาให้เบิ่งแหน่น่ะก็เลยงงเนาะ
เพิ่นอยากมาอยู่นำ อยากมาพักผ่อนพอพักผ่อนแล้วเช้ายังมาให้กิน
อืม อืม
มาพักผ่อนเด้
ไปหาหักไม้หักตอกหักผักหักหญ้าอยู่ซะแล้วมันบ่มี เขาว่าเพิ่นว่า หัวสวนก็ เขาน้อยว่า ว่าขอโทษนำผู้ใหญ่เนาะกูเฮ็ดแปลนมาแล้ว
อืมบ่ได้ให้เฮ็ดให้สร้างหยัง
อืม
แม่นเฮ็ดแปลนมาแล้ว
คิดจั่งใดเจ้าบ่ได้ถามแม่ลูกสะใภ้บ่ว่าคิดจั่งใดแล้วอยู่ๆเราก็คิดอยากมาอยู่เรือนหลังนี้
สิมา ว่าผัวอยากตีผัวอยากตีอยากฆ่า
โอ
มันว่า
้
ตะกี้ได้ว่าบ่บ่ถือกันกับผัวยังขึ้นอยู่เรือนหลังใหม่หั้นเด้
อืม
ก็อยู่ก็คะแนนตัวเองดีหั้นนะ
พ่อน้องสมโอนี่อยากตีเรา
แม่น
เราเลยคิดว่าสิมาซนลูกสาวอยู่พี่
สิมาชน
อืม
เพิ่นว่ามาอยู่สิเป็นหยังเพิ่นมาอยู่นำลูก
โอ้
อยู่
อืม
เพิ่นเถียงกับเจ้าบ่โอ
นำลูก แม่นเถียงแล้วมื้อน่ะ
้
อ๋อเพิ่นเถียงกับแม่ตู้อยากมาอยู่ก็ได้สิเนาะ
แล้วขอโทษนำผู้ใหญ่เนาะนำแม่นวลคือกันแหละบัดนี้ขะน้อยละว่าเนาะ
โดย
อืม
จักผิดจักถูก กูบ่ได้มานำลูกมึงไดลูกมึงมานำกูได
อืม
ขน้อยละว่าจังซี่
อืม
แล้วคือมึงนี่คันไผก็บ่แม่น
อืม
แล้วกูรับบ่ได้ขน้อยว่าจังซี่เลย
อืม
อืม
รับบ่ได้
เรามาอยู่ชั่วคราวซื่อๆก็เจ้าก็บ่ให้อยู่บ่แบบว่าพักร้อนพักหยังซื่อๆแล้วก็ไป
บ่ บ่บ่ให้อยู่มันรำคาญใจ
อื ม
เนาะ
แบบบ่ถือกันเลยนะลูกไผกับแม่ย่านี่แม่นบ่
รำคาญใจใดบ่ มันมันมันเจาะหันเจาะนี่แบบไก่สะไก่เชียแหละ
โอ้ของอเกาะกันอยู่
อืม
เออ
ว่าง่ายๆก็มาอยู่นำกันก็ถึงสิบ่เครียดบ่ร้ายหั้นมันต้องมีแนวนะว่าซั่นซะแม่นบ่แม่ตู้
มันแบบว่าคือสมมุติเราอยู่เนาะแต่กี้เผาหัวเผาสวนเขา
อืม
เอามะม่วงสอบหนึ่งกับเพิงไปแล้วบัดนี้
โอ้
บ่พอสองสามมื้อ
จังพร หลานสองคนจะเหงาหั้นแหล้วอยากได้แม่มานอนนำ
เฮ้อ
อืม
เออ
เออเหรอ
อยู่ไว้
<laughs>
บ่อยากเอาอยู่บ่
เอออยากได้แม่มาอยู่นำอยู่บ่ลูก
บ่รู้
ก็บ่อายแล้วก็เอาเลย
บ่ฮู้โอ้ ชุดแล้วแต่แม่ย่าบ่หรือว่าจั่งใด
อืม บ่เอาเลย
ฮะ
มัน
อืม
อืมอือ
มื้อใดซะเพิ่นมาค่ะ
มามื้อซืนก่อนเด้
อืม
โอ
มาบ้านก็ขี่รถตรงโมไปแล้วก็บัดนี้ว่าสิว่าเพิ่นสิมาแวะได้
้
ว่าสิมาส่งอยู่เรือน บ่ยอมเมือยอมไปนำเดียวกัน
อืม
ไป
โอ้เราเลยเว้าว่าข้อยมาอยู่นี่ก็สิเป็นหยังเรือนลูกข้อยจั่งซี้บ่
มาอยู่นำลูกเพิ่นว่า
อืมๆ
เออ
ลูกนั้นมันมานำไผ
อืม
ลูกมึงน่ะก็เรียกมานำกูไดขะน้อยว่า
อืม
จังได้นี่
อืม
บ่แม่นได้มานำมึงเลยบ่แม่นว่า กูไปนำลูกมึงเลยขะน้อยกูว่าสิได้ลูกมึงมานำกู
อืม
จังได้ได้ปัจจุบันนี่ เขาน้อยว่าจังซี่แหละบ่ว่าสิได้นะมึงข้าวกูทุกข์กูจนเด้มึงคือว่ากูขอสนนะมึงคือมึงบ่ให้กูสน
อืม
อันนี้เรื่องจริงอันนี้นะแม่นบ่โอ้
เรื่องจริงอันนี้
โอ
แต่ข้าวเขาดอย้เซาเพื่อนอยู่ในเมืองเด้
แต่เคยไปขออยู่นำลูกไผ่
เคยคอยอยู่ให้
และ
เคยเขาอยู่เขาแล้วเขาบ่ให้อยู่นะเนาะ
กูเช่ากูก็สิเช่าให้กูอยู่กองตารางกูก็สิอยู่เรือนหลังใหม่อันเด้
อืมๆๆอืมๆ
อืมๆ
บ่ได้
โอ้มานี่แหละ
บัดนี้ว่า เราก็เลยมาขออยู่นำเจ้าบัดนี้
มาขออยู่นำบัดอยู่บ่ได้เรือนเขาก็มี
เว้าง่ายๆก็ แม่ย่าเอาคืนนั่นเนาะ
อ๋อ
เรือน
อืม
แม่ย่าเอาคืนตะกี้
ชานของเขาก็มี
<laughs>
อืม
เรือนชานของเขาก็มีแล้วก็ดินดอนตอนหญ้าของเขาก็มีนะ
โอ
อืมคันว่าบ่มีหยังก็ยังว่ากันแบบ
อื้ ม
แม่นเขาว่าบ่มีหยังก็ยังว่านั่น
หนึ่งเนาะ
อันนี้เพิ่นก็มีบ่อนสดบ่อนเซาอยู่แม่นบ่
อืม
แม่นเฮือนเขาก็มีเด้
หากแต่ว่าอยากมาอยู่นำเจ้า
อยากมาอยู่อยากมาพักอาศัยกินซื่อๆนะบ่แม่นว่าอยากมาพักอาศัยสร้าง
อืม
อืม
ว่าง่ายๆก็อยากมาอยู่มากินนำบ่
อืม
โดย
ได้อยากมาสร้างมาหา
เดี๋ยวนี้แม่นคือเขาน้อยว่าเนาะคือกูมื้อกูก็บ่ได้มีเงินมีคำได
อ๋อ อืมๆๆ
กินยากกูมื้อก็ยังทางยากได้ว่าเขาน้อยว่าจังซี่
อืมอืม
เป็นอะไรชั่วโมงน้องดอด
แล้วบัดนี้คืออยู่ตอนหนึ่งหันอีกกกล้วยสวนกล้วยเขาเจาะนอกเพิ่นก็เลยเขาน้อยปานนี้ไปหันปานนี้มาเกาะอะโจ้ยหมดกกล้วยเขาเจ้าน่ะ
อืม
อืม
ในนั้นมันก็ยังเฮ็ดเขาน้อยว่าจังซี่แหละแต่จริงน่ะกูบ่ได้มีสิทธิ์แต่มึงก็มาเกาะเอาไปขายช่องเสือ
อืม
โอ้ใบตอง
อืม
ไปขายใบตองอยู่ในเมือง
บ่
อืม
เด้เขาดอยเช่าเฮือนเขาเจ้าอยู่
เอาความคิดของย่านี่เนาะเดี๋ยวสิถามหลานสองคนบาดนี้
เออ จับก่อนลูก
เจ้าก็คิดอยู่ว่าว่าอันน่ะแม่มาจั่งซี้ก็อยากให้อยู่ให้นอนนำอยู่บ่เจ้า
ยังให้อยู่ให้นอนนำบ่ดูล่ะถามความรู้สึกเจ้าทั้งสองบัดนี้
ก็ให้นอนนำแล้ว นอนนำแล้วมื้อน่ะ
หึเป็นนี่ได้น้องสโบการที่เห็นแม่มาแล้วแม่ย่าบ่ให้อยู่ความรู้สึกเจ้าเป็นแบบใดหึเอาเอาจากใจเลยบ่ต้องย้านแม่ย่าให้
บ่ย้านดอกแม่นวลเข้ามาดุอยู่แล้วสิไปฮ้ายได้ใด
เออ อืมเป็น
ตอบ
ตอบบ่ได้
เว้าบ่ได้
โดย
เอาอืมว่าเนาะเด็กน้อยอาจสิแบบว่า
ก็ก็แม่นดอกเนาะหัวอกผู้เป็นลูกเป็นแม่ก็คือว่าหั้นแหละเข้าใจอยู่
มีความในใจเนาะอา
คนละ
อืม
อืม
คนคนผู้หนึ่งก็แบบหนึ่ง
อืม อืม
อืม
ที่เราเพ้อๆว่ามันรักซะอันนั้นอันนี้ไปเพิ่นเฮาสิไปนำใช้แต่แบบสมมุติคือว่า
โอ
โทรศัพท์นั่นแหละ
้บ่แล้วก็ย้านลูกไผมาเอานี่เอาหั้นไปแล้วซุมสี่ซุมห้าแล้วย้าน
อื ม
คันสิว่าแล้วก็
บ่รู้บ่เห็น
เพราะว่าเราก็บ่รู้ใจ
บ่เชื่อใจกันมาแต่ใดนะ
จะนอนเพิ่นเออจะนอนว่าเออมึงอยู่นี่บ่เพราะว่าเออจะนอนเพิ่นมีผู้นั้นผู้นี้มาเด้จ้ะเฮาก็รำคาญใจ
กันเนาะ
อืม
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 แล้วก็
พอดีอยู่กันยากแล้วเนาะยายเนาะ
ฮุบ โดย แต่อยู่ในเมืองฮุบมาอยู่นำยังบ่เอาเลยบ่เอาไปได้ก็บ่เอาบ่คือลูกตัวเองลูกตัวเองนี่แม่นว่าเฮาอยากให้เฮาก็ให้เฮาอยากด่าเฮาก็สิด่า
อืม
อืม
หั้นนะอันนี้
อันนี้ก็คือบ่ถามลูกชายถ้าว่าผิดกับลูกชายคือลูกชายคือบ่มาหาเจ้า
นั่นแหละ นั่นแหละอันนั้นแหละมันมันอยากไปแบบนั้นว่าซั่นซะคนบ่ฟังความไผแล้ววันนี้โทรบอกบอกลูกเพิ่นบัดนี้คันบอกกองเด้อว่าคันมันเมื่อก็อยากให้มันเมื่อเอออยากให้มันเมื่อก็ให้มันเมื่อบ่ให้ฆ่าบ่ให้ตีมันมันบอกว่าพังแล้วมันเป็นบ้าแล้วแมวน่ะเออ
อืม อืม เว้าแล้วเลายังดิ้นอันสิ่งแนวบ่ดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นแล้วก็ลิ้นแนวบ่ดีแล้วก็ลิ้นแนว ผู้ชายว่าซั่นซะ
อ้าว
อืม
บ่ได้ยังเป็นคือเก่า
เลย
โอ้บ่ให้น้องสมโอน้องดอดไปได้แล้วซะแบบนี้
คือเก่ามันแหละแฮงนัก แฮงนัก
ทางอ่าน้องสม
บัดนี้ก็มาเว้า
เออ
โอน้องหลอดเพิ่นเนาะอยากให้แม่นอนบ่
แล้วบัดนี้หั่น
อืม
มาเว้าว่า
แต่ว่าเนาะเพราะว่า
ลูกลูกน้องสาวหั่นว่าเขา
ความรู้สึกลูกน้อยเนี่ยเพิ่น
อืม
โรงเรียนนำผู้นั้นเขานำผู้นี้
อยากขาดพ่อขาดแม่ว่าแม่มาเยี่ยมมายาม้
โอ
มึงมายั่วลูกมึงไปขายโตบ่
ให้อยู่ให้ก็แต่ว่า
อ้าว
บ่เฮาก็บ่คิดปานนั้นมันก็ต้องคิด
อ่า
ขน้อยว่าจังซี่
อืมเจ้าถามแบบนี้เลยบ่
ถามแบบนี้
ถามลูกไผ่หั้นใด
ถามแบบนี้
เพิ่นบ่อยากให้เออบ่ค่อย้ให้อยู่ย่าอยู่จังซี่
โอ
แต่แต่ผู้ใหญ่ก็
เนาะทุกคนเนาะก็เลย
เพิ่นก็คาดคะเนมาคือกันย้านมึงนี่ยั่วเอาลูกมึงไป
มีการช่วยเหลือกันมาแล้วทางแม่เพิ่นก็เข้ามาอยู่นำ
เขามึงอยากเอาไปมึงก็เอาไป
ทุกคนเนาะ
อืม
คำว่ามึงอยากเอาไปเข้าโรงเรียนอยู่หม้องหันหม้องนี้มึงคือบ่เอาเข้าแต่กี้คือให้มาอยู่นำกูขน้อยก็ว่าจังซี่
อืม
คือบ่เอาแต่กี้น่ะติ
นั่นแหละคือว่าเอาแต่กี้นะจ้ว่าสิขายอ่ะ
อืม
อืม
ขน้อยก็ว่านี้
เว้าเว้าสิขายคำเดียว
แม่นเห็น
ถ้าบ่
อืม
บ่ตอนน่ะ
มาอยู่นำแม่ย่านี่ถือว่าขายแล้วสมโอน้องดอดเนาะ
แล้ว ก็หลายคนหามเด้อก็ถามสบโอกว่า
อืม
อืม
คือตอนที่ว่าเพิ่นว่าว่าสิขายคือน้องยังน้อยกว่านี้แม่นบ่
ยังน้อยแหละ
อ๋อจักปีตอนนั้นน่ะ จืด
พอมันถือคุกห้าปีเนาะ
อาๆ
ก็ช่วงหกเจ็ดปีนะ
โอ้
อืม
อืม
ก็คือน้องเพิ่นทั้งสองนี่ประมาณห้าหรือหกปี
แม่น
ลดหลายกันเด้เนาะ
ชิมหมู่ซ้ำนี่แหละ
คือตอนนั้นน่ะ
แม่น
หัวปีท้ายปี
คิดหยังบ่ออกบ่เข้าเลยอยากขายลูกอย่างเดียว
มันโยเนี่ยคนอยากไปเนาะคือมือก็
อืม
อืม
อยากไปคันคนพังความผัวเนาะผัวไปหาสู่กินเขาก็ตกไป
อ๋อ อืม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นแล้วว่ะอยู่เฮือน นี่ไปแต่เว้นอยู่พูนน้องสะเดินบ้านก็มือใดก็มือนั้น
อืม
เพราะว่าคือแบบเขาว่ายายบ่รับเลี้ยงแบบยายบ่รับปากเอานี่จักจักสิตกอยู่ในมือไผได้เนาะ
ตกใส่กะยาก็แล้วแต่มัน
บ่ฮู้เลย
บ่แล้วแต่
ไปตาม
อืม
สโชคชะตา
โอ้ยแล้วแต่แต่ว่าเขาน้อยนี่บ่ฮับ
วาสนาเนาะเออวาสนาโชคชะตากรรมไผมันเนาะว่าซั่นซะ
บ่ฮับจะได้มา
อืม
แล้วก็บ่มักสังวาสลวง
แต่นี่ยังว่ายังดีเนาะเว้าเราได้แล้วก็ห้ามเราได้เราก็เมื่อเราก็บ่ได้ดึงลูกดึงเต้าเราเมือนำเด้
โดย
เป็นได
นั่นแหละ
คือข่อยคือเงียงแท้ฮะ
เออ
คือมึงมีอันปัญญาก็มึงก็เอาเมื่อกูก็บ่ได้ว่าหยังลูกมึงก็บ่ได้เฮ็ดหยังเขาน้อยก็ว่าจังซี่แหละ
อืม
มึงบอกมึงสอนแหน่ลูกมึงนะให้มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกูแหน่เขาน้อยก็ว่าจังซี่เพิ่นก็บอกล้างถ้วยล้างบวง
อืม
ความคิดย่านี่ถ้าว่าแม่ของน้องสมโอนี่มาเอาสมโอเมื่อพุ่นน่ะให้เมื่อแม่นบ่ความคิดเจ้า
ช่วยย่าแล้วเพิ่นว่า แล้วแต่มึงเขาน้อยว่าคันว่ามึงมีปัญญาเลี้ยงแล้วมึงเอามือ
โอ
อืม
เขาน้อยว่าจังซี่โอ้ยเฮาบ่เอามือแล้วว่าซั่นห้อย
้
เว้าบ่ได้แล้วคันซั่นสิอ้อแอ้อ้อแอ้หยังเตงว่ากับมัน
อืม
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 ตัวเป็นหมอหักหมอแพงแต่ตะกี้คือบ่เห็นหักเห็นแพงมันเขาน้อยก็ว่าจังซี่แหละ
อืมคือว่าอยากอ่าให้อยากอยากขายอยากหยังติ
อืม
โย ไปเวลาโตบ่อยากเลี้ยงแล้วพอ
เออ
เคลียร์ทิ่ม
อืม
ชงเสือยังบ่ได้มีนุ่งตะกี้น่ะ
แล้วบัดนี้นั่น แล้วบัดนี้เห็นน้องเพิ่นพอมีพอหยังได้อยากเอาน้องเพิ่นมืออยู่นำบัดนี้
นั่นแหละ แล้วแต่มันอันนี้หั่นแต่ว่าคือสิบ่มีอปะปัญญาดอก ขน้อยแล้วว่าคันยังให้อยู่ในอีนางน่ะคือบ่ให้อยู่นำมัน
โอ้
ตะกี้น่ะให้มายังหากู
อืม
ขน้อยว่าจังซี่ของน้องสาวเพิ่นเด้เพื่อน
อืมๆๆๆ
อืม
น้องสาวเพิ่นแหละนะ
โอ
อืม
้
เขาก็บ่ได้สนใจเพิ่นเดี๋ยวนี้อีลูกลูกน้องสาวเนี่ยไปอยู่นำ
อืม อืม
แม่ย่าน้องสาว
อืมอืมอืม
อืม แล้วบัดนี้อันนี้ทางน้องส้มโอกับน้องหลอดได้สมมุติว่าแม่คิด
เอา เนาะ
ตบกระป๋องแล้วบัด
ว่าได้ใด ตัดสินใจสิอยู่นำไผเอาสมมุติได้สมมุติเอา
อยู่นำย่า
อยู่นำแม่ย่าคือเก่า
อืม
โดย
อืม
สิทุกข์สิยากหรือสิมีกินบ่มีกินก็อยู่กับย่าคือเก่าแม่นบ่
โดย
โอ้
อืม
เออๆอันนี้ก็ถือว่าจากใจน้องส้มโอเนาะน้องหลอดได้ใช่ลูก
โดย
แต่แม่ย่า
ได้แต่แม่ย่า
เนาะ
อ้า
มันก็สั่นคนไปนั่นน่ะบัดนี้
ว
ตอบผิด
เป็นอะไร
ว่าตาย
ยังเขาไม่กี่รอเขาบ่
<chuckles>
อ่าน้องอ่าน้องส้มโอนี่
โทรมาโรงเรียนจับเสียมไปโลด
อืม
ว่า อยู่นำแม่ย่าแต่น้องหลอดนี่แล้วแต่แม่ย่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
สุดแล้วแต่นำแม่ย่าเนาะ อืม
อืม
แล้วแต่แม่ย่านี่ก็คือย่าให้เมื่อก็เมื่อย่าให้อยู่ก็อยู่คือสิช่างสองจิต
อืม
คันเขาว่าดีดีก็อยู่นี่แหละเอาไปโลดบ่ว่าหยัง
สองใจน้องหลอดนี่ทุกคนเลย
อืม
อืม
อืมอืม
น้อยจังซี่แหละ
เอาๆค่อยเว้าค่อยว่าแหน่ลูก
เอาบ่เอาดอก
อา
หลานสิคิดหลายเนาะค่อยอ้อยค่อยหยังค่อยว่าไป
มันบ่คิดหยังดอก
บ่ต้องคิดหลาย
พวกนี้นะ
คอยสอนกัน
อา
เด้อ
เนาะ
เนาะ
อาๆ
แม่มาเยี่ยมมายามก็ดีใจนำเนาะเพิ่นก็มาดิ่นตามแบบว่าแม่หั้นน่ะผู้ให้กำเนิดว่าซั่นซะ
อืม อืมสิชั่วสิดีกันแนวใดแม่เฮ็ด
อ่า แม่
อืม
แนวใด
ช่วยสิ
ผู้ให้
ซะเนาะ
ดีกับแม่เฮาคือเก่า
กำเนิดเนาะ
อา
หลายเนาะมีแต่ว่า
อืม
แล้วแต่เพิ่นหั้นนะบัด
อืม
อา
เฮาใหญ่ได้เฮาอยากเมื่อเยี่ยมเพิ่นก็เมื่อ
จะนอนมาอยู่เลยจะมาหาสอนศิษย์ให้จักหน่อยให้ผู้นั้นบ่
บ่เมื่อก็สุดแล้วแต่เฮาหั้นนะ อื
สูบมาสูบเก่าบ่ได้มันเคยผ่านมาแล้ว
มอืมอืมอืม
อืม
โดยโดยโดยอ่ะ
ประสบการณ์นี่มันเอาของบ่
อืมย้านเป็นแบบนั้น
ก็บ่เป็นหยังแม่
ดีมา
เนาะ
ตุ้ยเนาะมี
อืม
โดย
แต่บอกสอนเอาในลูกหลานเนาะเฮ็ดได้
อืม
โดย
ซะเนาะอืมบ่ต้องคิดหยังหลาย
อืม เราก็คิดไปทางอันนั้น
ก็ก็บ่ก็
อืมคิดไป
อา
บ่ได้คิด
ทางมันที่ดีเนาะ
ก็บ่ได้คิด
อืม
แล้วก็บ่อยาก
อ๋อ
อืม
เอามาสอสมองอีก
อืม
แต่ลูกหลานนี่ยังสอแล้วเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อืม
อือๆๆๆ
โดยโดยโดย
อ่าก็
อาสัจังใดก็มีแต่ว่าเฮาก็สิ
เอาจั่งใดเนาะมื้อใหม่ค่อยว่ากันเนาะวันนี้ก็คลายค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย
ก็ คันลูก
โอ้ลมถามไถ่นิดหน่อยนี่ล่ะ
คันลูกเอง
เวลาเวลาได้แล้วได้สมโอเอ้ยบาดนี้แม่นวลก็ได้เนาะไปค้างอยู่เรือนไอ้จิตน่ะเฮิงเติบเนาะประดิษฐ์อยู่เรือนลาวแล้วก็
โดย
โดย
เลยมาแวะสมโอ
โดย
อืมเอาจั่งใดมื้อใหม่ค่อยว่ากันเนาะ
โดย
โดย
ถามไถ่อีกทีหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดแม่นวลกับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
อา
สบายดี
โดยอ่ะโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เด้อเนาะเมื่อถามไทยแล้วก็ย่าน้องส้มโอว่าแม่แม่ของน้องส้มโออยากมาอยู่นำว่าซั่นเนาะก็เลยปฏิเสธนี่นั่นล่ะคือในคลิปมาละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังไดบ่เว้าหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปเด้อว่ากลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้เนาะอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดี